เปิดมานี่อยากชวนคิดก่อนเลยครับว่าของรอบตัวเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปเร็วมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ อย่างโทรศัพท์มือถือเงี้ย
อ่าใช่เลย รู้ไหมครับว่าเครื่องแรกสุดๆเลยนะ หนักเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ อยากรู้เลย
หนักเกือบ สี่สิบ กิโลกรัม
โอ้โห สี่สิบ โล แบกกันยังไงคะเนี่ย
นั่นนะสิครับ แบกกันหลังแอ่นแน่ๆ <laughs> แต่วันนี้เราไม่ได้จะมาคุยเรื่องแบกของหนักหรอกนะ
เอาแล้วเราจะคุยเรื่องอะไรกันคะ
เราจะมาเอ่อคุยเจาะลึกสำรวจภาษาอังกฤษพื้นฐานง่าย ๆ ที่แบบจำเป็นมาก ๆ เลยสำหรับน้องๆม .หนึ่ง หรือใครก็ตามที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาอังกฤษนะครับ
อ๋อ ดีเลยค่ะ จากเอกสารกับแบบฝึกหัดที่เรามีกันเนาะ
ใช่แล้ว มาลองแกะกันดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีตั้งแต่การถามง่ายๆ นี่อะไร นั่นอะไร
พวก this that this those หรือเปล่าคะ
ใช่เลยใช่เลย แล้วก็มีเจ้าสามคำที่เออชอบทำให้งงๆกัน a an the
อันนี้คลาสสิกเลยค่ะ
แล้วก็มีพวกประโยคคำสั่งง่ายๆ สั่งให้ทำ สั่งห้ามทำ แล้วก็ปิดท้ายด้วยศัพท์เจ๋งๆ กับเกร็ดความรู้นิดหน่อย
น่าสนุกค่ะ เริ่มตรงไหนก่อนดีคะ
หรือถ้าของมันอยู่ไกลออกไปหน่อย ก็ถาม what's that
ง่ายๆเลยเนาะ
ใช่ อย่างในแบบฝึกหัดก็มีตัวอย่างถามถึงเครื่องเล่น Blu-ray เอ่อ T-shirt เสื้อยืด คอมพิวเตอร์ อะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าของมันไม่ได้มีชิ้นเดียวเหรอคะ สมมุติว่าเอ่อมีรองเท้าสองข้าง หรือปากกาสักสองสามด้ามงี้
อ่า อันนี้น่าสนใจ ต้องพูดยังไงครับ
อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนิดนึงค่ะ ถ้าของอยู่ใกล้ๆ แต่มีหลายชิ้น เราใช้ what are these
What are these?
ใช่ค่ะ แต่ถ้าของอยู่ใกล้ๆ แล้วมีหลายชิ้นก็เป็น what are those
อ๋อ those ไกลๆ หลายชิ้น
ถูกต้องค่ะ อย่างเช่นกางเกง jeans หรือว่ารองเท้าผ้าใบ sneakers เนี่ย พวกนี้ต้องใช้ these หรือ those ตลอดนะคะ
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าปกติมันมาเป็นคู่ไงคะ เรียงกางเกงก็มีสองขา เขาเลยมองเป็นพหูพจน์ตลอดเวลา
อ๋อ จริงด้วย ถ้าเผลอไปถาม what's this jean นี่คงแปลกๆ เนอะ
ใช่ค่ะ ฝรั่งอาจจะงงว่า เอ๊ะ กางเกงมีขาเดียวเหรอ อะไรแบบนี้
ฮ่าฮ่าฮ่าโอเค งั้นสรุปง่ายๆ คือ this กับ that เนี่ย ชิ้นเดียว ส่วน these กับ those ก็คือหลายชิ้น
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ
เวลาตอบก็ไม่ยากนะ ถ้าชิ้นเดียวก็ตอบ it's a t-shirt หลายชิ้นก็ they're sneakers
ใช่แล้วค่ะ ไม่ยากเลยจริง
เยี่ยมเลย ไปต่อกันที่เรื่องเอ่อที่หลายคนอาจจะปวดหัวนิดๆ a an the สามคำนี้
ๆ มาแล้วว่าตัวป่วน
ใช่ใช่ มันต่างกันยังไงนะ ทำไมบางทีเราพูด a book แต่บางทีก็เป็น an apple แล้ว the นี่มาจากไหนอีก
โอเคค่ะ เอาแบบเข้าใจง่ายๆก่อนนะคะ A กับ an เนี่ย เราใช้พูดถึงอะไรก็ได้ทั่ว ๆ ไปแค่อันเดียวชิ้นเดียว ที่เราไม่ได้เจาะจง
ไม่เจาะจง หมายถึงอันไหนก็ได้เหรอครับ
ใช่ค่ะ เหมือนเราบอกเพื่อนว่า ขอยืมปากกาด้ามหนึ่งหน่อย คือด้ามไหนก็ได้ ไม่ได้ระบุ
อ๋อ
ส่วนความต่างระหว่าง A กับ an ก็คือ An เนี่ยจะใช้นำหน้าคำที่ออกเสียงขึ้นต้นเป็นเสียงสระอะ เอ อิ โอ อุ
เสียงสระ a e i o u
ใช่ค่ะ เช่น an apple an umbrella หรือแม้แต่คำว่า an hour ที่ขึ้นต้นด้วย h แต่ว่ามันออกเสียงสระก็ต้องใช้ an นะคะ ต้องระวังนิดนึง
โอ้ อันนี้น่าสนใจ ต้องดูที่เสียงไม่ใช่แค่ตัวสะกด
ถูกต้องค่ะ ส่วน A ก็ใช้กับคำที่ออกเสียงขึ้นต้นเป็นเสียงพยัญชนะที่เหลือทั้งหมดเลย เช่น a cat a dog หรือเอ่อ a university
University ขึ้นด้วย U แต่ใช้ A เหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะมันออกเสียงยอยักษ์นำหน้าไงคะ เป็นเสียงพยัญชนะไม่ใช่เสียงสระอะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เคลียร์เลย ต้องฟังเสียงเอาเนาะ แล้ว the ล่ะครับ ใช้เมื่อไหร่
ส่วน the นี่ง่ายกว่าเพื่อนเลยค่ะ คือใช้เมื่อเราพูดถึงอะไรที่มันชี้เฉพาะเจาะจงมากๆ คนฟังกับคนพูดรู้กันอยู่แล้วว่าหมายถึงอันไหนชิ้นไหน
แบบว่า รู้กันนะ อันนั้นแหละ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เช่น ถ้าบอกว่า pass me the red pen ก็คือรู้เลยว่าหมายถึงปากกาสีแดง ด้ามนั้น ที่อาจจะวางอยู่ตรงหน้าไม่ใช่ด้ามอื่น
อ๋อ เหมือนในตัวอย่าง the button ก็คือปุ่มอันนั้น the D V D ก็คือแผ่นนั้น
ใช่เลยค่ะ เจาะจงไปเลย
โอเค โอเค เข้าใจแล้วครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะเนี่ย
ใช้บ่อยๆ เดี๋ยวก็ชินเองค่ะ ไม่ต้องกังวล
จริงครับ งั้นไปต่อเรื่องต่อไปเลย เรื่องการออกคำสั่ง อ่า imperative
คำสั่ง
ใช่ครับ ในห้องเรียนหรือเวลาเราไปข้างนอกเนี่ย เจอบ่อยมากเลย ทั้งแบบบอกให้ทำกับแบบห้ามทำ
มีบวกกับลบเนอะ
ใช่ใช่แบบบอกให้ทำ plus ก็อย่างเช่น please sit down here เชิญนั่งตรงนี้ หรือครูอาจจะบอก listen to me ฟังฉันนะ
อืมฮึหรือบางทีก็มาคำเดียวเลย repeat
อ่า ใช่ใช่พูดตาม
ส่วนแบบห้ามทำ negative นี่ก็เจอเยอะเหมือนกันค่ะ เช่น don't talk during the test ห้ามคุยตอนสอบนะจ๊ะ
อันนี้โดนบ่อย <laughs>
หรือ don't write in the book ห้ามเขียนในหนังสือเรียนนะ อะไรแบบนี้
ครับผม
แล้วก็มีตัวอย่างในเอกสารน่าสนใจมาก Don't buy those sneakers, they're fake.
อ้าว อย่าซื้อรองเท้าคู่นั้น มันเป็นของปลอม
ใช่ค่ะ อันนี้คือสั่งห้ามตรงๆเลย แล้วก็บอกเหตุผลด้วยว่ามัน fake คือมันไม่แท้ มันเป็นของปลอม อย่าไปซื้อนะ เสียเงินเปล่า
อืม อ่า ซื้อของปลอมนี่มันก็ไม่ดีเนอะ นอกจากจะได้ของดีแล้ว ยังเหมือนสนับสนุนคนทำผิดด้วย
ๆ ใช่เลยค่ะ มันมีผลเสียหลายอย่างเลย ใครๆก็เดือดร้อนเนาะ
ครับ นอกจากในห้องเรียนแล้ว ตามป้ายต่างๆ ก็มีคำสั่งเยอะแยะเลย อย่าง Don't touch ที่เห็นบ่อยๆ ในพิพิธภัณฑ์
อ๋อ ใช่ห้ามจับ
หรือบนเครื่องบินก็ fasten seat belt
คาดเข็มขัดนิรภัย อันนี้สำคัญมาก ๆ ค่ะ เพื่อความปลอดภัย
ถูกต้องครับ เอาล่ะ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว มาเก็บตกคำศัพท์คูลๆกับเรื่องสนุกๆ กันดีกว่า
เย้ ชอบชอบ มีคำว่าอะไรบ้างคะ
ก็มีคำที่เราพูดไปบ้างแล้วอย่าง sneaker รองเท้าผ้าใบ Jeans กางเกงยีน แล้วก็มีคำว่า cool ที่แปลว่าเจ๋ง เท่
Cool นี่ใช้บ่อยเลย
ใช่ครับ แล้วก็ check out ที่แปลว่าลองดู ตรวจสอบ market คือตลาด แล้วก็คำว่า soccer
Soccer ฟุตบอล
ใช่ ฟุตบอลแบบที่อเมริกาเขาเรียกกัน
อ่า มีเกล็ดสนุกสนุกด้วยนะเรื่องพวกนี้
เล่าเลยครับอยากฟัง
อย่างกางเกงยีนเนี่ย คนที่คิดค้นคนแรกเลย ชื่อเลวายสตราสเขาเป็นคนเยอรมันนะ แต่ไปอยู่อเมริกา
อ้าว ไม่ใช่คนอเมริกันเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องบาสเกตบอลนี้ก็เป็นกีฬาที่เกิดขึ้นในอเมริกาเหมือนกัน
อืม
ส่วนเรื่องฟุตบอลที่เมื่อกี้พูดถึง soccer เนี่ย ถ้าเราไปคุยกับคนอเมริกันนะ ต้องเรียกว่า soccer จริงๆ
ไม่งั้นเขาจะงงเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเราพูดฟุตบอลเฉยๆ เนี่ย เขาจะนึกถึงอเมริกันฟุตบอลที่เป็นคนชนคนนะคะ ไม่ใช่ฟุตบอลที่เราเตะกัน
โห ต่างกันเลยนะเนี่ย ต้องจำไว้ใช้เลยครับ
ใช่ค่ะ และคำว่า cool ที่บอกว่าเจ๋งเนี่ย ก็ใช้ได้หลายแบบเลยเนาะ แบบ my new cool D V D player
เครื่องเล่น ดี วี ดี ใหม่สุดเจ๋งของฉันอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ ใช้กับอะไรก็ได้ที่เราคิดว่ามันดีมันเท่ My new sneakers are really cool.
รองเท้าผ้าใบคู่ใหม่ฉันเจ๋งจริงๆ
เรียกค่ะ
โอเค สรุปวันนี้เราก็ได้ทบทวนกันไปหลายเรื่องเลยนะครับ ตั้งแต่การถามตอบง่ายๆ this that these those ของใกล้ไกลชิ้นเดียวหลายชิ้น
ค่ะ แล้วก็เรื่อง a an the ที่จริง ๆ ก็ไม่ยากเนาะ ดูที่เสียงเป็นหลัก
ใช่เลย แล้วก็รู้จักประโยคคำสั่ง ทั้งสั่งให้ทำ ห้ามทำ พร้อมตัวอย่าง
แถมด้วยคำศัพท์เจ๋ง ๆ กับเกร็ดสนุก ๆ อีกนิดหน่อยด้วย
ครบถ้วนเลยครับวันนี้
ใช่เลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ลองสังเกตดูสิคะว่ารอบ ๆ ตัวเราเนี่ย มันมีภาษาอังกฤษซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง
อย่างเช่น
ก็อาจจะเป็นป้ายร้านค้า ชื่อขนม เมนูอาหาร หรือแม้แต่คำทับศัพท์ที่เราใช้คุยกันทุกวันเนี่ย มันมีเยอะกว่าที่เราคิดนะ
จริงด้วยครับ
การที่เราพอจะรู้พื้นฐานพวกนี้ไว้บ้างเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราเข้าใจอะไรๆรอบตัวได้ง่ายขึ้น หรืออาจจะเจออะไรสนุกๆมากขึ้นก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ